เฮ็ดบาปได้บ่ใหญ่ปานใดก็เด้งได้เด้ อย่าให้ อย่าให้ป้าอันชูแวบได้ฟ้องเด้ ป้าชูแวบเล่นเด้บัดเนี่ย เดี๋ยวป้าชูแวบฟ้องนะ ป้าชูแวบฟ้องเนี่ยกลับนะคะ คดีดาวไม่ดาวอังคารแล้วอันนี้นะพูดเรื่องจริงนะ นะถ้าลุงชูวิทย์ฟ้องเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เล่นไวเหมือนกัน เออ แล้วก็อีกคนนึงก็พี่อัดนี่แหละ <laughs> ดึงเอาพี่อัดมาเนี่ยเดี๋ยวคอยไปปากหวานน้ำพี่อัดเอาพี่อัดมาพี่อัด เจ้า มาเป็นพระเอกให้แน่ อันขนเนี่ยขนเพชรเนี่ยเจ้าบอกว่าเอาหัวล้านเป็นประกันเนี่ย นะมันไม่มีหรอกขนเพชรขนหมอยไอ้พระเอก <laughs> นะคะของอ่า ชัยพลนะคะ ไม่มี ขนพงขนเพชรเนี่ยไม่มีเออไม่มีดีเอ็นเอใครทั้งนั้น ถ้ามีของใครเนี่ยผมขอปิดชมรม แล้วผมก็เอาหัวล้านเป็นประกันเนี่ยพี่เคยพูดไว้เนี่ย เนี่ยเขาบอกว่ามีขนเนี่ยเขาบอกว่ามีดีเอ็นเอเนี่ย เจ้าหัวล้านประกันไว้บ่แม่นบอกมาเจ้าเอาให้เขาเอาขนไปตรวจไม่เลยว่าเป็นของป้าเบิดแท้บ่เราครบบ่ คือ คุณถอนมาเท่านี้เส้นนะอันนี้ของเก่าของที่ไม่เกี่ยวนะคุณถอนมาตรวจนะหาดีเอ็นเอ แต่ที่คุณบอกว่าลนมาใหม่เนี่ย เอาไปตรวจใส่กันเลยสี่เส้นเนี่ยมันเป็นของคนเดียวกันแท้บ่ จบข่าว เอาจังซี่ล่ะค่ะ ถ้ามีก๊อกสองนะคะถ้ามีอันนี้จริง ถ้ามีการอุทธรณ์ต่อแล้วตัดสินออกมา ว่าลุงกับป้าเนี่ยผิดนะ เอาขนเนี่ยล่ะไปตรวจโลดค่ะพี่น้องมันได้มาชอบทำบ่ คอยถ้าเป็นทนายคอยก็สิเอานี่ละสู้ค่ะขอเอาขนนะคะ ที่คุณถอนไปตรวจ ดี เอ็น เอ และขนปัจจุที่บอกว่าเจ็บได้มาตรวจใส่กัน ว่าเป็นอันเดียวกันและเป็น ดี เอ็น เอ ของคนนี้จริงหรือไม่คือเจ้าหน้าที่ตรวจเลยตรวจมันอยู่เมืองศาลน่ะแน่ เอาหมอพรทิพย์มานั่งตรวจโลด ขอความเป็นธรรม นำมันอยู่หมองหันนะดูที่ว่ามันยุติธรรมไหม เว้าแล้วก็เว้าเขาคือสิร้อยไปเอาอีกแล้วล่ะเนาะปานเนี่ย มันคือตะคงสิเอาไว้หลายเส้นอยู่เนาะค่ะพี่น้อง ถ้ามันจะเอาอีหลีนะถ้ามันจะจัดฉากมันคงเอาสำรองไว้หมดแล้วล่ะค่ะ โอ้ยเนาะคันคนสิเอาแค่ซ้ำขนคนเนี่ยเอาซ้ำใดก็ได้ตัวนะเขาบ้านเขาออกเขาออกทั้งกวดทั้งปัดอยู่นะ วิ่งไปเก็บเอานะคะข้างแม่น้ำท่อน้ำก๊อกน้ำเต็มอยู่ พวกที่ทำคดี น้องไม่กลัวบาปพวกเขาหิวเงินหิวอำนาจมากกว่าคุณแก้วแก้วสาธุค่ะ นะคะ ห้องน้ำ อ่านะคะ ห้องน้ำลุงป้าแยกด้วย อ่านะคะหาได้ง่ายเออนะคะ หาได้ง่ายมากใช่ค่ะ ก็หาได้ง่ายสิแล้วนะคะตอนนั้นนะคะลุงป้าไม่ได้ล็อกกุญแจด้วย ใครก็เข้า แล้วถ้าใครนะคะ เออ ราศีลุงราศีสิงห์ ราศีสิงห์เดือนนี้นะคะให้ระมัดระวังคนที่มานะคะปากหวานก้นเปรี้ยวคนที่มาใกล้ตัวนะคะมาทำดีระวังเขาจะหักหลังนะคะมาดีมาพูดเพราะมาหวานหวานมาทำดีด้วยนะคะ จะหักหลัง อันนี้ก็นะคะเฉพาะเดือนนี้นะคะเฉพาะเดือนนี้เนาะ ราศีสิงห์เนี่ยอืม การระมัดระวังนะคะ ถึงว่านั่นแหละนะก็ขึ้นเด่นมีเรื่องกับกับคนปากหวานก้นเปรี้ยวอยู่นะคะ ลุงป้าได้นั่งไห้อยู่นั่นนะ พวกที่ทำนะคะใช่ค่ะต้องมีเงินขนาดไหน อุดปาก <laughs> อุดปากตุนได้ เสีย นากี่ไร่ ในการใส่ร้ายผู้อื่น อืมนะ มันมีอำนาจด้วยค่ะนะคะมีอำนาจใครก็ไม่กล้าแบบยุ่งนะคะ แล้วคนที่นะคะรู้เห็นน่ะเขาไม่มีหลักฐาน เอาง่ายๆนะคะตามที่นางรู้เห็นมานะ คนที่รู้เห็นมีแต่ไม่มีหลักฐาน นะคะ แต่ไม่ใช่ลุงป้านะไอ้คนที่กระทำน่ะมันไอ้สารพวกสารเลวนั่นแหละมันหาเรื่องคนอื่นนะคะ ประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องนะคะเนาะมื้อนี้จบเนาะจังคุยกันใหม่จ้ะนะคะ